มาแล้วครับก็ตามสัญญานะครับเพื่อนๆครับว่าวันนี้จะมา แจกวิธีทำนะครับหรือแจกสูตรการทำนี่เลยครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ Mister M ลงมือทำเองนะครับ ใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานเลยนะครับไม่นานเลยแล้วก็ อุปกรณ์นะครับสิ่งที่เราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็มีไม่เยอะนะครับหาได้ภายในบ้านนะครับหาได้ภายในบ้านแต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่จะต้องให้เพื่อนๆเนี่ย ไปหามานะครับหรือไปซื้อมานะครับก็มันมีอยู่หลายสูตรนะครับเพื่อนๆมีแบบสูตรธรรมดาสูตรเร่งรัดนะครับแล้วก็สูตรธรรมชาตินะครับเรามาคุยกันก่อนว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ตัวดีนะครับเป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่พืชนะครับ สังเคราะห์แสงหาอาหารได้ดีไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารทางใบหรือการหาอาหารทางดินหรือทางรากนั่นเองนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถเนี่ยนำไปเป็นปุ๋ยนะครับนำไปเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเร่งให้ต้นไม้เนี่ยนะครับเจริญเติบโตโดยวิธีการดึงสารอาหารจากในดินและในอากาศนะครับจุลินทรีย์เนี่ยเราสามารถให้ได้ทั้งปุ๋ยทางน้ำคือราดลงดินก็ได้นะครับหรือจะฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับสามารถทำได้ทั้ง2วิธีเพราะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีไม่ทำให้พืช เฉาไม่ทำให้พืชตายไม่ทำให้พืชมีปัญหาแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับปริมาณที่เหมาะสมหมายความว่ายังไงนะครับทุกทีเนี่ย Mister M จะใช้ ฟ็อกซี่หรือกระบอกฉีดน้ำตัวนี้นะครับมีความจุอยู่ที่ 1.5 ลิตรนะครับมีความจุอยู่ที่ 1.5 ลิตรเนี่ย Mister M จะใส่น้ำนะครับให้ถึงตรงนี้เลยนะครับ 1.5 ลิตรตรงนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ นะครับในการฉีดพ่นทางใบก่อนนะอันนี้เริ่มจากการฉีดพ่นทางใบเนี่ย 1 ฝานะครับ1ฝาของขวดนี้เลยนะ1ฝาขวดที่เราทำนี่เลยหรือ ถ้าใครมีที่ตวงนะครับหรือมีหลอดฉีดยาก็ประมาณ5 cc นะครับ5 cc นะแต่ส่วนมาก Mister M จะใช้ฝานี่เลยนะครับฝานี่เลย1ฝาหรือ1ฝาครึ่งนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้พืชของเราเจริญเติบโตมากน้อยเร็วขนาดไหนหรือว่าต้นไม้ของเราโตมากขนาดไหนนะครับ ส่วนแบบที่2นั่นก็คือการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาผสมกับน้ำนะครับ มาผสมกับน้ำ ถ้าเป็นถังนะครับขนาด20 ลิตรเนี่ยเราจะใส่ น้ำจุลินทรีย์ลงไปเนี่ยประมาณ แก้วเป๊กนะครับแก้วเป๊กสุราและแก้วเป๊กเหล้าเนี่ยประมาณ1แก้วหรืออยู่ที่ประมาณ20 ซีซีขึ้นไปไม่เกิน50 ซีซี 20-50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ คนคนคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ราดนะครับลดทางดินนะครับต้นไม้ใหญ่ก็ลดเยอะหน่อยต้นไม้เล็กก็ลดน้อยหน่อยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการดึงอาหารดูดอาหารแล้วก็การแตกรากฝอยนะครับคือรากที่เขาไปหาอาหารได้ดีมากๆนะครับก็อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่ง ทำไมถึงมาแนะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็น สารอาหารนะครับที่เราให้พืชแล้วพืชมีความปลอดภัยรวมถึงตัวเราด้วยนะครับคนที่รักไม้ด่างรักต้นไม้ก็จะได้เกิดความปลอดภัยในการที่จะดูแลน้องๆซึ่งเราจะพยายามลดนะครับสารเคมีลงไปนะครับในการที่จะบำรุงต้นไม้แต่บางอย่างเนี่ยในการป้องกันหรือการบำรุงต้นไม้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้อาศัยสารเคมีอยู่หรือปุ๋ยเคมีนะครับบางอย่าง Mister M ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสารเคมีไม่ดีไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นการไล่แมลงเนี่ยสารเคมีจะดีที่สุดนะครับจะดีที่สุดแล้วก็รวดเร็วเห็นผลไวนะครับแต่ถ้ามาแบบสมุนไพรน้ำส้มควันไฟนะครับน้ำสะเดาน้ำพริกน้ำ กระเทียมอะไรพวกนี้เห็นผลช้าบางทีต้นไม้เราไปสู่ขิตเรียบร้อยแล้วนะครับหรือร่วงหล่นใบหายไปหมดแล้วกว่าจะเห็นผลนะครับก็เราก็เลยว่าบางอย่างสารเคมีก็ยังพอเป็นประโยชน์แต่เราก็ต้องใช้วิธีหรือหาวิธีในการใช้ที่ถูกต้องและเหมาะสมปลอดภัยที่สุดครับมาเอาละครับก็วันนี้จะมาบอกวิธีการทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้เร็วที่สุดนะครับคือให้ได้น้ำสีแดงๆแบบนี้เร็วที่สุดนะครับ Mister M ทดลองแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-7 วันนะครับ 5-7 วันซึ่ง จะต้องมาแนะนำเพื่อนๆว่าสูตรนี้เนี่ยต้องทำด้วยวิธีนี้ เท่านั้นนะครับถึงจะได้เวลา 5-7 วันก็วันนี้เราจะมาบอกสูตรแบบเร่งด่วนรวดเร็วก็ฉะนั้นแล้วให้เวลาแค่ 5-7 วันเท่านั้นจะได้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบคุณภาพแบบนี้นี่ครับ มาดูแลต้นไม้ของเรานะครับ เราจะมาดูวิธีการทำน้ำจุลินทรีย์ที่เร็วที่สุดนะครับเท่าที่ Mister M ทำมานะครับอย่างแรกที่เราจะเตรียมนั่นก็คือนี่เลยครับ ขวดน้ำเปล่าโพลาริสนะครับขนาด 1.25 ลิตรหรือ 1.5 ลิตรก็ได้นะครับ 1.5 ลิตรก็ได้นะครับแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับล้างให้เรียบร้อยนะล้างให้เรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำนะครับ นี่ครับเติมน้ำเปล่าลงไปจะเป็นน้ำประปาก็ได้จะเป็นน้ำธรรมชาติก็ได้นะครับเติมน้ำเปล่าลงไปให้ถึงขีดข้อบนสุดท้ายตรงนี้นะครับให้ถึงขีดข้อบนสุดท้ายตรงนี้อันนี้เกินมาหน่อยก็เททิ้งได้นะครับ นี่ให้ถึงขีดข้อบนตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะ ถ้าใครมีเวลานะครับทำเหมือน Mister M ก็ได้นะครับมีเวลาก็คือเติมน้ำนะครับเติมน้ำ ใส่ขวดทิ้งไว้1วันเติมน้ำใส่ขวดทิ้งไว้1วันก่อนที่เราจะมาทำจุลินทรีย์นะครับใส่น้ำทิ้งไว้1วันโดยเฉพาะคนในเมืองกรุงหรือคนในเมืองที่ใช้น้ำประปานะครับคุณจะต้อง เปิดน้ำนะครับใส่ขวดทิ้งไว้1วันเพราะว่าในน้ำประปามีสารคลอรีนนี่ครับทำให้การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยช้ามากๆนะครับฉะนั้นแล้วควรให้ คลอรีนระเหยออกไปก่อนนะครับระเหยออกไปก่อนนะเสร็จเรียบร้อยมีอะไรอีกนะครับอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือไข่ไก่นะครับไข่ไก่เนี่ยเป็นตัวสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเจริญเติบโตและมีชีวิตรอดนะครับเพราะว่าตัวไข่เนี่ยจะมีโปรตีนนะครับซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาต้องการแค่สารอาหารที่เป็นโปรตีนเท่านั้น ในการที่จะมาเลี้ยงนะครับแล้วทำให้เกิดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงๆแบบนี้นะครับคำนวณแล้ว1ใบนะครับ1ใบจะใช้ขวดน้ำในการให้เป็นอาหารเนี่ยประมาณ 5-7 ขวดนะแล้วแต่ขนาดของไข่นะครับ1ใบนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเกิดเร็วมากๆนั่นก็คือหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเก็บไว้แล้วอย่าใช้หมดนะครับท่านต้องเก็บไว้อย่างน้อย1ขวด2ขวด3ขวดเก็บไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าจุลินทรีย์ของเราใช้หมดแล้วนะครับสิ่งที่มันทำให้เกิดจุลินทรีย์เร็วที่สุดก็คือตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ยิ่งเรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไวแล้วก็ไม่พลาดโอกาสที่จะทำแล้วฟาวทำแล้วฟาวหมายความว่ายังไงบางทีเนี่ยเราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเอาน้ำเอาไข่เติมลงไปนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดทิ้งไว้ เขาอาจจะไม่มีตัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่ข้างในเลยนะครับน้ำก็จะไม่เป็นสีแดงน้ำก็จะเป็นสีขาวขุ่นใสเหมือนเดิมแบบนี้นั่นก็คือขวดนั้นไม่มีตัวจุลินทรีย์นะครับ อ่ะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับอย่างแรกก็ตอกไข่นะตอกไข่ วันนี้เราตอกทีละใบก่อนเนาะ เราทำทีละใบชืบนี่ครับตอกไข่นะครับไข่เบอร์อะไรก็ได้นะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยตีครับ ตีให้ไข่เข้ากันเหมือนทำไข่เจียว ก็ตีไข่ให้ละเอียดเนาะก็ ให้เข้ากันเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้นะครับได้ขวดมาแล้วเห็นไหมตอนนี้เราได้น้ำแบบนี้เติมน้ำนี่ Mister M ใส่น้ำทิ้งไว้1คืนแล้วนะครับก็ง่ายๆครับ เติมไข่ลงไปเลย1ช้อนโต๊ะไม่เกินนี้ห้ามเกินนี้นะครับขวดน้ำ 1.25 ลิตรหรือ 1.5 ลิตรจะใช้ไข่แค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นใส่ลงไป นี่ ไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะมันดูน้อยจังเลยนะไม่ต้องนะครับถ้าใส่มากนะครับตัวน้ำจุลินทรีย์ตัวนี้จะกลายเป็นน้ำแก๊สไข่เน่านะครับแล้วยิ่งเราทำอาหารเขาเยอะเกินไปตัวจุลินทรีย์ที่ใส่เข้าไปถ้าน้อยกว่าตัวอาหารจะทำให้จุลินทรีย์ตัวนั้นตายด้วยนะครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคือจุลินทรีย์ตายก็น้ำก็จะกลายเป็นสี ดำสีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องเป็นสีแดงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ที่ทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ย โตไวนะครับโตไวนะ สังเคราะห์แสงไวภายใน5วัน7วันก็คือการมีเชื้อหัวจุลินทรีย์นะครับเติมลงไปเลยนะครับ ประมาณ ครึ่งหนึ่งของปลายขวดที่ว่างอยู่นะครับเติมลงไปเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรามีความสำคัญมากๆนะครับเสร็จเรียบร้อยปิดฝานะครับ แค่เราเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปน้ำก็เป็นสีแดงแล้วเห็นไหมครับน้ำเป็นสีแดงแล้วนะครับ ก็เขย่าครับคราวนี้ นี่ เขย่าให้ น้ำนะครับไข่น้ำจุลินทรีย์เข้ากันแล้วก็เขย่าให้ไข่เขาละลายให้มากที่สุดนะครับ เขย่าเขย่านะครับ เขย่าได้เขย่าครับเห็นไหมครับเขาจะเกิดฟองแบบนี้เลยฟองฟู่แบบนี้นะครับเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บิดฝา นี่บิดฝาให้เขาคายอากาศออกมานิดนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไว้นะปิดไว้ เดี๋ยวเราทำให้ได้สัก3ขวดเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าเราจะไป ลงแดดยังไงนะเสร็จเนี่ยก็เติมไข่ครับ ไข่นี่ก็คืออะไรครับไข่ก็คืออาหารของจุลินทรีย์นะครับอาหารของจุลินทรีย์เติมไข่ลงไป1ช้อนเท่านั้นนะครับ1ช้อนโต๊ะเท่านั้น ไม่มากไม่เกินกว่านี้ไม่มากและไม่น้อยกว่านี้นะครับเติมน้ำจุลินทรีย์ลงไป ครึ่งหนึ่งนี่ใครที่เคยทำก็จะบอกว่าแหมก็เล่นเติมน้ำจุลินทรีย์ลงไปมันก็มีจุลินทรีย์สิใช่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการได้จุลินทรีย์ที่รวดเร็วใช่ไหมครับไวต่อการใช้ด้วยนะครับก็เขย่าเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดเหมือนเดิมครับนี่ครับให้เขาเอาอากาศเอาแก๊สอะไรออกมาก่อนแล้วก็ปิดไว้แค่ทำวันแรกก็เริ่มแดงแล้วเห็นไหมเพื่อนๆยังไงมันก็ไม่ตายอยู่แล้วครับจุลินทรีย์ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ดูสถานที่ในการที่จะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับกินอาหารได้ไวให้มันแดงขึ้นนะครับเอาไปวางไว้ที่ไหนยังไงตามไปดูครับโอเคครับก็ วิธีการที่จะมาทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้ไวนะครับเขาต้องการแสงตามชื่อจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ เราก็เอาขวดน้ำจุลินทรีย์ที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งหัวเชื้อเนี่ยก็เอามาตั้งตากแดดไว้นะครับ ตั้งตากแดดไว้แบบนี้ครับ ก็จะตั้งแบบนี้ก็ได้ จะนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยจะนอนนะครับ Mister M เพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าอะไรครับตัวของขวดเนี่ยได้รับแสงนะครับ ทุกจุดทุกอนูนะตั้งไว้แบบนี้ นะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-7 วันก็จะได้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เหลือแค่ 2 ขวดเองนะ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ขวด ถ้าเนี่ยครับเวลาเรา ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีตัวเชื้อจุลินทรีย์สมบูรณ์แล้วเนี่ยครับ เวลาเราเขย่าอย่างเงี้ยครับ ฟองฟู่เขาจะไม่มีนะครับ ฟองฟู่จะไม่มีแบบนี้เห็นไหม ฟองฟู่จะไม่เกิดนี่แสดงว่าเขาโตเต็มที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ก็เอาตากแดดไว้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปเก็บไว้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็ เอาตากแดดไว้อย่างนี้แหละนะ ก็สำหรับการมาแนะนำเพื่อนๆทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อเป็นอาหารของพืชนะครับ ช่วยพืชในการเจริญเติบโต ได้ไวนะครับ เป็น วิธีการทำแบบอินทรีย์หรือทำแบบปลอดภัยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็ใครที่ อยากได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นของตัวเองก็ลองทำดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อประโยชน์และอาหารของพืชครับ ลาไปก่อนครับ